มา
ชิบหาย
เอาดิกล้าหรือเปล่า
หายละ
กล้าหรือเปล่า
ผมไม่ตายอ่ะผมมั่นใจว่าผมไม่ตายอ่ะคุณลองดูได้นะ ลองดูได้นะผมไม่ตายผมมั่นใจ
อืมเป็นไงกล้าหรือเปล่า ไหนก็ทำได้แค่นั้นแหละ
ติเลย
เรา
ถ้าโดนถ้าคุณรวมกับผมอ่ะเขาอะตายคนเดียว เราแค่แค่เราแค่อึกอึกเดียวแหละ
ผมอยู่ถึงปะวะได้ปะ
พาราแข็งพาราแข็ง
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
ไปปล่อยไป
ละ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 
ตายไม่ตาย
เจ้ครับ
เฮ้ยรอดว่ะโคตรที่
เกิดไม่ได้แล้วเกิดไม่ได้แล้ว
ครับ
เขาได้ตายแน่แหละทีเนี้ย
เกิดไม่ได้แล้วใครทำกูตายคือรับผิดชอบตัวเองกันด้วยนะ
เขาได้ตายแน่เลยทีเนี้ย
คุณอีเนียมต้า
หวยเอ้ย
ออนทัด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 
เลยอะ
ไอ้เหี้ยเอา